สวัสดีครับกลับมาพบกับผม M Curve Curve กับ Curve Curve Channel อีกครั้งนะครับผม วันนี้ทุกคนถ้าได้เคยดูคลิปของ Curve Curve มา อาจจะเห็นว่าวันนี้ผมมีการเปลี่ยนสตูมีการเปลี่ยนห้องอะไรนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าก็ได้เริ่มมีการซื้อฟงซื้อไฟอะไรเข้ามาให้มันจริงจังมากขึ้นนะครับผมก็ถ้าใครอยากเห็นคลิปของ Curve Curve มาเรื่อยๆ ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ก่อนด้วยนะครับผม แล้วก็วันนี้มาเลย วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้าเป็นอะไร อาจจะเห็นที่หน้าปกคลิปแล้ว อ่ะ มาดูกันเลยว่าตัวจริงจะเป็นอะไร พามพามนี่ Made in Japan Mizuno Made in Japan เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมันคืออะไรนะครับผม อ้าวเดี๋ยวก่อนจะเปิดกล่องนะครับผมผมต้องขอขอบคุณ Mizuno Thailand มาก ๆ เลยนะครับผมที่ส่งรองเท้าคู่นี้มาให้ผมได้ลองใส่ลองเตะ เพื่อที่จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รู้นะครับผมว่าผมใส่แล้วมันเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าก็ขอบอกก่อนว่ามันคือความเห็นส่วนตัวของผมนะที่ผมใส่มาอาจจะไม่เหมือนเพื่อนๆบางคนก็ได้นะครับผมเอามามาดูว่าในรองเท้าเอ้ยในกล่องเนี้ยมันคือรุ่นอะไรตัวไหนนะครับผมอ่าเปิดกล่องมาก็จะเป็นนี่เลย ถุงรองเท้า Mizuno Made in Japan ตามแบบฉบับของ Mizuno เลยนะครับผม แล้วก็มาเราได้เจอตัวจริงละ มันคือ Mizuno Morelia Neo three Beta ที่มาในชื่อ Sherbet'pack นะครับผมโหตัวนี้เป็นสีขาวเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงใช้สีขาวทำไมเขาถึงแรงบันดาลใจของเขาคืออะไรนะครับผม มาเรามาดูกัน อ่าเดี๋ยวก่อนที่ผมจะมาพูดถึง Sherbet'pack ตัวนี้นะครับผมผมขอแวะไปที่ตัวที่เพิ่งออกมาก่อนหน้านี้ไม่นานนั่นคือตัว Cyber Pack ตัว Cyber Pack นะครับผมตัวสีดำที่มิซูโน่บอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากเมืองโตเกียวในยามค่ำคืนที่มีแสงไฟวิบวิบวับวับตลอดเวลาเลยนะครับผมซึ่งถ้าคุณไปสังเกตดีๆ ในตัว Cyber Pack ตัวนั้นนะครับผมตัวหนัง K-Leather ข้างหน้าเนี่ยจะมีเหมือนแสง gloss ที่วิบวิบวับวับอยู่ตลอดเวลา ลองไปดูกันนะครับผมว่ามันมีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัว Sherbet'pack ตัวนี้ ตัว Sherbet'pack ตัวนี้มิซูโน่บอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากลีมินอาที่เป็นนักฟุตบอลทีมชาติเกาหลีผู้หญิงนะครับผม แล้วก็อยู่ในทีมอินชอนเรดแองเจิล แล้วก็ตอนนี้มีผู้ติดตามมากมาย แล้วก็ลีมินอาตอนนี้ยังได้เป็น brand ambassador ของมิซูโน่เกาหลีอีกด้วยนะครับผม ซึ่งสีตัวนี้ก็ผมว่าก็ลงเหมาะเหมาะสมลงตัวกับ อ่ากับผู้หญิงนะ แล้วก็ผู้ชายก็สามารถใส่ได้ ผมลองใส่มาแล้วนะ ตัวเนี้ยผมลองใส่มาแล้วทีหนึ่ง สภาพก็ยังดีอยู่นะนะ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าผมใส่มาแล้วเป็นยังไง ไป อ่าหลังจากที่ผมได้ใส่ตัว Mizuno Sherbet'pack Made in Japan ตัวนี้มาแล้วนะครับผมผมบอกได้เลยว่าข้อแรกคือ การสัมผัส Mizuno ยังคงทำงานได้ดีกับ ตัวหนังเคเลเตอร์ข้างหน้าตัวนี้ ให้ความสัมผัสที่นุ่มมากไม่ว่าการจะเป็นการสัมผัสกับบอลหรือว่าความสัมผัสการสัมผัสในการสวมใส่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่านุ่มมากเลยนะครับผมแต่ว่าตรงนี้ตรงส้น ที่จะรู้สึกแข็งๆหน่อยนะเพราะว่า Mizuno เขาทำมาเพื่อ support เพื่อป้องกันการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นกับเรานะถ้าเราโดนเตะจากข้างหลังเข้ามาเนี่ยตรงเนี้ยช่วยได้ช่วยได้เยอะนะครับผมแต่ว่าข้างในก็ยังมี support ช่วยอยู่ไม่ได้รู้สึกว่าแข็งจนเกินไปแล้วก็ส่วนตัวน้ำหนักของรองเท้า ส่วนตัวของผมนะผมรู้สึกว่า รองเท้าเนี่ยไปกับตัวผมได้ดีนะเวลาผมวิ่งไม่ได้รู้สึกว่ารองเท้ามาเป็นภาระอะไรสำหรับผมเลยนะครับผมก็ก็ เท่านี้ก็คือรีวิวที่ผมรู้สึกได้จากตัว Mizuno Sherbet'pack Made in Japan ตัวนี้นะครับผมถ้าใครอยากไปลองหรือว่าอยากจะหาซื้อก็หาซื้อได้ที่ร้านอาริ ที่เดียวนะครับผมอาริแล้วก็ ช่องทางออนไลน์ของอาริลองไปหาซื้อได้แล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมผมต้องขอขอบคุณ Mizuno Thailand มากๆที่อนุเคราะห์ Mizuno Sherbet'pack Made in Japan Premium ขนาดนี้ มาให้ผมได้ลองใส่แล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ รู้ว่าให้เป็นข้อมูลว่า รองเท้ามันน่าสนใจยังไงบ้างนะครับผม แล้วก็อีกข้อที่สำคัญเลยนะฮะถ้าใครอยากให้ Curve Curve ทำคลิปขึ้นมาให้ดูเรื่อยๆนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย